จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดครั้งใหม่ ได้สร้างความเสียหาย และความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยอย่างหนักอีกครั้ง เราทุกคนรู้ดีว่าวันนี้ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้น บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านยังคงเสียสละปฏิบัติหน้าที่ หน่วยงานทุกภาคส่วนยังคงมุ่งมั่นดูแลพี่น้องประชาชนและคนไทยทุกคนที่ยังต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเข้มแข็ง ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมส่งมอบกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนในการก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้วันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์พบกับผมสืบพงษ์ยางประสิทธิ์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการทักทายสมาชิกคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมในช่องทางไลฟ์สด เหมือนเดิมนะครับส่งต่อข้อมูลในพื้นที่เข้ามากันได้ตอนนี้คุณผู้ชมฟังอยู่เป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่หรือว่ารวมไปถึงเรื่องของสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนไหมนะฮะก็ร่วมส่งเข้ามากันได้เพราะว่าบางทีข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ทั้งทีมงานแล้วก็คุณผู้ชมท่านอื่น ส่วนในเรื่องของช่องทางการติดต่อร่วมด้วยช่วยกันนะครับอย่างที่ทราบกันดีเลยก็สามารถพิมพ์มาได้ในช่องทางไลฟ์สดตอนนี้ก็มีทีมงานในการที่จะรับข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหตุเดือดร้อนหรือว่าเรื่องของการแจ้งเตือนจุดเสี่ยงจุดอันตรายอันนี้ก็ส่งต่อข้อมูลเข้ามาทีมงานก็จะนำไปประสานต่อไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหรือว่าประสานต่ออาสาร่วมด้วยช่วยกัน อีกหนึ่งช่องทางที่ คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับก็คือสายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดอันนี้ก็เป็นสายด่วนที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับก็เมื่อโทรเข้ามาเอง มีทั้งการประสานต่ออาสาร่วมด้วยช่วยกันให้ลงไปตรวจสอบแก้ไขในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างประสานต่อหน่วยงานรับผิดชอบ โดยเฉพาะปัญหาสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พบเจอกันได้เป็นประจำทุกวันนะครับถนนชำรุดฝาท่อชำรุด สายสื่อสารห้อยระยงระยางไฟฟ้าส่องสว่างไม่มีในพื้นที่มีแต่โคมแต่ว่าไฟไม่มีอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายอันนี้ก็ร่วมส่งต่อข้อมูลกันเข้ามาได้แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือช่องทาง inbox ผ่านทางเพจของร่วมด้วยช่วยกันบน Facebook Fanpage นะครับก็อันนี้ก็ส่งทั้งภาพทั้งคลิปแนบเข้ามาได้เลยในช่องทาง inbox เข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นหลากหลายช่องทางที่ตามความสะดวกของคุณผู้ชมทุกท่านในการที่จะร่วมแจ้งเหตุเป็นเครือข่ายสอดส่องดูแลต่างๆส่งต่อข้อมูลกันเข้ามาได้ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอาละครับมาดูข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยเห็นว่ามีเตือนเรื่องของสภาพอากาศกันนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยจะมีฝนตก นี่นะครับในการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีฝนตกในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าเป็นความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นมาปกคลุม แล้วก็นอกจากฝนตกแล้วนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นรวมไปถึงมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็อาจจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ พื้นที่ไหนมีหมอกหนาเนี่ยต้องระวังนะครับในเรื่องของการสัญจรผ่านไปมาเนี่ยระวังอุบัติเหตุกันด้วย ส่วนฝนในภาคใต้นะครับตอนนี้ก็จะน้อยหน่อยเพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มีกำลังอ่อนลงอันนี้ก็ถือว่าฝนจะขาดช่วงไปนะครับช่วงนี้ส่วนระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับก็จะมีความกดอากาศสูง จากประเทศจีนนะครับกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่แล้วก็ลงมาปกคลุมทำให้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้น เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วนะครับอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสอากาศหนาวเย็นนี่นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลกันส่วนอ่าวไทยนะครับก็อาจจะมีลมมรสุมในภาคใต้ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยแหละครับก็จะมีคลื่นสูง ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับฝนอาจจะเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นละอองจากข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้เนี่ยพัดปกคลุมประเทศทำให้เรื่องของฝุ่นละอองอาจจะลดน้อยลง เนี่ยนะครับก็เป็นข้อมูลที่ นำมาแจ้งเตือนให้เตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลโดยรวมแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลได้ ทางกรมอุตุนิยมวิทยา มาดูกันที่ความคืบหน้านะครับการลงทะเบียนเราชนะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่าสุดมีการขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ ห้า มีนาคม ก่อนหน้านี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เมื่อวานก็คือ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ล่าสุด มีการขยายไปถึง ห้า มีนาคมเพราะว่าเราเองก็เห็นนะครับตามภาพข่าวต่างๆเนี่ย ประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไปตามจุดลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยรวมไปถึงจุดบริการพิเศษนะครับเราเองก็เห็นคนไปต่อแถวกันเยอะมาก ทะลักกันเลยก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยซึ่งจริงๆแล้วธนาคารกรุงไทยเองมีการจัดระบบอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าและประชาชนที่มาลงทะเบียนอยู่แล้วรวมไปถึงการจัดแจกบัตรคิวตามจำนวนลูกค้าที่สามารถรองรับได้สูงสุดในแต่ละวัน แต่ว่าอย่างที่ทราบครับคนประชาชนเองเยอะเหลือเกินนะฮะก็ทางธนาคารเองก็ทางกระทรวงการคลังเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากบอกถึงประชาชนเองก็บอกว่าไม่ต้องรีบนะครับได้จนถึง ห้า มีนาคมโดยสามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขา หนึ่งพันยี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศจุดบริการพิเศษ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดทั่วประเทศ ซึ่งท่านใดอยากทราบจุดบริการต่างๆที่อยู่ใกล้เนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบจุดบริการได้ที่เว็บไซต์กรุงไทย ดอท คอม อันนี้โดยกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็ต้องฝากถึงลูกหลานในการที่ช่วยดูแล แจ้งข้อมูลต่างๆให้ปู่ย่าตายายนะครับที่อาจจะไม่ทราบข้อมูลหรือว่าไม่รู้จะหาข้อมูลจากไหน รวมไปถึงเรื่องของสายด่วนนะครับศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะอันนี้ก็สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ เช่นเดียวกับเรื่องของทีมบริการเคลื่อนที่ก็จะมีให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยแต่ละพื้นที่เข้ามาเสริม สามารถบริการประชาชนได้อย่างทั่วถึง นี่นะครับ ส่วนระบบการยืนยันตัวตนโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตอนนี้ระบบทำงานอย่างเสถียรภาพสามารถยืนยันตัวตนได้หลายช่องทางทั้งแอปเป๋าตังตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย ช่องทางกรุงไทย Next รวมถึงช่องทางของสาขาธนาคารต่างๆในพื้นที่นะครับของกรุงไทย นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่จะเปิดช่องทางแล้วก็ขยายเวลาให้สำหรับกลุ่มที่ เตรียมจะลงทะเบียนแล้วก็มีคนลงเยอะจริงๆอันนี้ก็ ดูนะครับมีช่วงระยะเวลาเพิ่มขึ้นจนถึงวันที่ห้ามีนาคมก็น่าจะมี ช่วงที่อาจจะคนน้อยหน่อย ลองดูกันนะครับในสถานที่ต่างๆก็เช็คได้ที่เว็บไซต์กรุงไทย ดอท คอม ส่วนในเรื่องของความคืบหน้าวัคซีนนะฮะตอนนี้หลายคนเองก็รอเหลือเกินว่าวัคซีนเมื่อไหร่จะเข้าประเทศไทย เพราะว่าถ้าวัคซีนมานั้นหมายถึงความหวังในการที่จะมีการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มากขึ้นล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เองทางนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า มีการโพสต์นะครับวัคซีนที่จะเข้ามาประเทศไทยล็อตแรก ก็ข้อความตามภาพที่เห็นเลยนะครับได้รับแจ้งจากซีโนแวควัคซีนมาถึงไทย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เนี่ยนะครับก็ล็อตแรกเนี่ย สองแสน โดสด้วยกัน ก็เป็นการโพสต์โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่ได้วันมาแล้วว่าจะเข้ามาถึงประเทศไทยตอนไหน ก็ดูในเรื่องของการแจกจ่ายอันดับแรกก็ต้องกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มเสี่ยงได้รับการฉีดก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะจัดสรรให้ประชาชนทั่วไปได้รับกันอย่างทั่วถึงนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ เป็นข่าวดีสำหรับคนไทยทุกคน มาดูกันที่เรื่องของตัวเลขการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับไปดูทั่วโลกกันก่อนดีกว่า วันเดียวที่ผ่านมาเนี่ยมีการติดเชื้อทั่วโลกอีกมากกว่า สองแสนห้าหมื่น รายด้วยกันทำให้ยอดรวมทั่วโลกตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าล้านหกแสน กว่าราย นี่นะฮะก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ประเทศที่เยอะที่สุดเลยก็คืออเมริกานะครับเพิ่มขึ้น ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายแต่ดูจำนวนแล้วถือว่าเพิ่มขึ้นรายวันเนี่ยค่อนข้างลดลงจากมาตรฐานเดิมนะครับก่อนหน้านี้เองอเมริกาเนี่ยขึ้นเป็นแสนตอนนี้เหลือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับ ส่วนมาเลเซียมีการพบผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย กว่ารายทำให้มาเลเซียตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมนะครับยอดที่ สองแสนหกหมื่นหกพัน กว่ารายด้วยกัน ส่วนประเทศไทยวันนี้ถือว่าเป็นแหมใครเห็นตัวเลขแล้วถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยลงมาอยู่ที่หลักสิบแล้วนะฮะหลังจากที่สามหลักมาตลอดวันนี้สองหลักนะครับ ผู้ป่วยติดเชื้อใหม่เจ็ดสิบสองรายด้วยกันโดยแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศหกสิบเก้ารายหกสิบเก้ารายเนี่ยมาจากการตรวจระบบเฝ้าระวังและบริการยี่สิบเอ็ดรายนะครับมากที่สุดที่สมุทรสาครสิบหกรายสมุทรปราการสองรายนครปฐมหนึ่งรายปทุมธานีหนึ่งรายแล้วก็ขอนแก่นหนึ่งรายนะครับ มาจากการคัดค้นหาคัดกรองเชิงรุกอีกสี่สิบแปดรายอันนี้ก็มากสุดปทุมธานีสี่สิบเจ็ดรายด้วยกันแล้วก็อยุธยาหนึ่งราย ส่วนอีกสามรายนะครับก็มาจากต่างประเทศมาจากอเมริกาหนึ่งรายนะครับอาหรับเอมิเรตส์หนึ่งรายแล้วก็สหราชอาณาจักรหนึ่งรายด้วยกัน นี่นะครับรวมทั้งสิ้นวันนี้เจ็ดสิบสองรายไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต นี่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ตัวเลขก็ลดน้อยลงเรื่อยๆโดยเฉพาะ จากหน้าจอเนี่ยไม่เห็น ข้อมูลจากทางพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะฮะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นในเรื่องของ มาตรการต่างๆที่อาจจะออกมาหรือเปล่าเพราะว่าตัวเลขเองก็สามารถที่จะอยู่ในระยะที่ คาดว่าน่าจะควบคุมได้ ก็ต้องรอความคืบหน้าจากทางหน่วยงานรับผิดชอบนะฮะ ส่วนในเรื่องของสถานการณ์การที่จะ กวาดล้างขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับในช่วงที่มีการระบาดรอบใหม่ เนี่ยนะครับ ผู้แพร่เชื้อเองก็เป็นแรงงานจากประเทศเมียนมาจากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ระบาดรอบใหม่เนี่ยทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็มีการกวาดล้างขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายช่วงระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการแถลงผลปฏิบัติการ โดยสามารถจับกุมขบวนการหรือเครือข่ายนำพาแรงงานต่างด้าวมากกว่าสิบเครือข่าย จับกุมผู้ลักลอบขนนำพาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายยี่สิบเก้ารายด้วยกันจับกุมผู้ช่วยเหลือซ่อนเร้นแรงงานเก้าสิบเอ็ดรายแล้วก็จับกุมแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายสามร้อยเก้าสิบหกรายและยึดรถของกลางได้ยี่สิบสองคันซึ่งหนึ่งในเครือข่ายที่สำคัญเลยก็คือเครือข่ายของเจ๊เพชรครับ นี่เป็นการแถลงเลยนะครับเจ๊เพชรหรือว่านางราตรีเวชสุวรรณอายุสี่สิบห้าปี เป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในการนำเข้าและส่งออกแรงงานเมียนมาเข้าสู่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่ง มีความเกี่ยวพันต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างที่เราทราบกันดี โดยเจ๊เพชรนะครับเป็นเอเย่นฝั่งไทยประสานกับเอเย่นเมียนมาเมื่อมีแรงงานต้องการเข้าประเทศไทย จะมีการเก็บค่าดำเนินการตั้งแต่ หกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วก็เอเย่นในเมียนมาจะมีการออกเอกสารผ่านแดนให้แรงงานเข้ามาทางจุดผ่านแดนถาวรที่บ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีถ้าเกิดไม่มีเอกสารผ่านแดนก็จะใช้การลักลอบเข้าทางชายแดนธรรมชาติซึ่งเจ๊เพชรเนี่ยแหละครับจะทำหน้าที่จัดหาที่ทำงานที่พักให้แรงงานแล้วก็มีการสั่งให้นายเยมินแล้วก็นายองโจซึ่งเป็นกลุ่มขบวนการที่เกี่ยวข้องเนี่ย พาแรงงานไปยังที่พักในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็สมุทรสาคร นี่นะครับตำรวจเองสามารถจับกุมเจ๊เพชรนายเยมินแล้วก็กลุ่มของนายองโจได้แล้วรวมสี่คนอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลที่เกี่ยวข้อง โดยเจ๊เพชรจะถูกฝังอยู่ภายในอาจถูกขังอยู่ภายในเรือนจำบางขวาง ซึ่งพนักงานสอบสวนเองก็มองว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอาจจะไป มีผลกับพยานหลักฐานในอนาคตนะครับก็เลยไม่ให้ประกันตัวด้วย ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายขบวนการเครือข่ายใหญ่ที่สุดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนละครับว่า ขบวนการเหล่านี้แหละนำไปสู่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ด้วย มาดูกันที่เหตุสลดกันหน่อยนะครับเป็นอุบัติเหตุรถตู้พยาบาลเนี่ยทับร่างคนจนเสียชีวิตนี่นะครับบริเวณถนนสุขุมวิทสายเก่าหลักกิโลเมตรที่สามสิบสองตรงข้ามตลาดไมอามี่ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการโดยที่เกิดเหตุนะครับมีศพนายสุวรรณคำแสงอรุณอายุสามสิบห้าปีเป็นชายสัญชาติลาว ซึ่งสาเหตุที่รถตู้พยาบาลทับ นายสุวรรณคำจนเสียชีวิตเนี่ยเนื่องจากนะครับผู้เสียชีวิตน้อยใจภรรยาเลยไปนอนกลางถนนเรื่องนี้นะครับคนขับรถตู้เองก็ให้ข้อมูลบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยได้ขับรถไปส่งผู้ป่วยที่ย่านตลาดปากน้ำตอนนั้นกำลังจะกลับโรงพยาบาลก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งอยู่เกาะกลางถนน ก็เอ๊ะเหมือนจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่าตนเองเนี่ยขับรถตู้อยู่ก็หันไปดูไม่ทันสังเกตนะครับว่าด้านหน้ารถ มีคนนอนอยู่ก็เลยเบรกไม่ทันทับร่างเสียผู้ตาย เนี่ยนะครับโดยผู้เห็นเหตุการณ์อย่างนางสาวเนตรนรินทร์นะครับสามสิบแปดปีก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน เห็นชายดังกล่าวตอนแรกนอนอยู่เกาะกลางถนนนะครับเอาหัวโผล่มาใต้ราวเหล็ก ก็เลยขับขี่ไปก็เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรตรงนั้นเป็นคนหรือเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็เลยสงสัยเลยขี่ย้อนกลับมาดู แล้วก็พบว่าเป็นคนนะครับก็โทรศัพท์แจ้งมูลนิธิซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็มาถึงจู่ๆใจชายคนนี้ก็ลุกขึ้นบอกว่าอยากตายแล้วก็เดินข้ามถนนนอนบนถนนเลยสุดท้ายก็รถตู้ขับผ่านมาเหยียบจนเสียชีวิต ในขณะที่พ่อตาของผู้ตายนะครับ ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกินเครื่องดื่มกับผู้ตายอยู่ในบ้าน ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยแค่ร้อยเมตรเอง ก็ผู้ตายมีปากเสียงกับภรรยานะครับเรื่องหึงหวงแล้วก็สุดท้ายก็น่าจะเกิดอาการน้อยใจ เนี่ยนะครับไป นอนบนถนนแล้วก็โดนรถทับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการเชิญพยานแล้วก็ครอบครัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมรวมไปถึง ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เนี่ยนะครับเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็ต้องฝากเตือนกันด้วยนะครับมีสติไม่ประมาท ลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ เอาละมาต่อกันที่เรื่องของการรับแจ้งประสานเหตุผ่านทางร่วมด้วยช่วยกัน มีการแจ้งเหตุเข้ามาเมื่อเช้านี้นะครับตอนประมาณ แปดโมงครึ่งโดยอาสาร่วมด้วย ซี บี ห้วยขวาง ศูนย์หกแปด ไปเจอฝาท่อระบายน้ำชำรุดที่ถนนพระรามเก้าขาออกช่องทางซ้ายจากแยกพระรามเก้ามุ่งหน้าแยกอสมท ก็ลักษณะคือฝาท่อปูนสี่เหลี่ยมแตกชำรุด ก็น่ากลัวอยู่นะครับเนี่ยเห็นโครงเหล็กแล้วก็เกรงจะเป็นอันตราย ก็ติดต่อมาที่ร่วมด้วยช่วยกันประสานต่อสายด่วนกรุงเทพมหานครหนึ่งห้าห้าห้านะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการซ่อมแซมจุดเสี่ยงจุดอันตรายจุดนี้แล้ว นี่นะครับก็เป็นการแจ้งเหตุมาช่วงเช้าแล้วก็มีการประสานแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขในรอบวันก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องของการแจ้งเหตุเข้ามาถ้าเกิดคุณผู้ชมพบเห็นก็ร่วมแจ้งเข้ามาได้นะครับพอแจ้งแล้วก็ประสานต่อแล้วก็แก้ไขเร็วเห็นไหมฮะก็ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มาดูกันที่ประชาชนนะครับแจ้งรถหาย หายเมื่อคืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ สีขาวแดงทะเบียนหนึ่งงองูคอควายหนึ่งศูนย์ห้าห้ากรุงเทพมหานคร รถมีตำหนิที่ด้านข้างนะครับเป็นรอยกรีดจอดอยู่ที่หน้าหอพักภายในซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบเจ็ด นะครับเจ้าของรถเองก็แจ้งความแล้วที่สน.บางพงพาง ท่านใดพบเจอเบาะแสนะครับแจ้งได้ที่ร่วมด้วยช่วยกันโทรสายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นี่นะครับคุณทิพรัตน์ก็เป็นผู้แจ้งเข้ามา เดี๋ยวย้ำทะเบียนกันอีกทีนะครับทะเบียนหนึ่งงองูคอควายหนึ่งศูนย์ห้าห้ากรุงเทพมหานคร รถมีตำหนิที่ด้านข้างนะครับมีรอยกรีดเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ สีขาวแดง ก็ฝากกันด้วยนะครับพบเจอเห็นว่าแถวแถวสาธุประดิษฐ์นะฮะใครอยู่แถวนั้น ถ้าคลับคลายคลับคาโทรมาได้ที่หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะครับ ช่วงเช้าเช่นเดียวกันนะครับตอนประมาณเกือบเจ็ดโมงมีเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากประชาชนนะครับแมวไปติดอยู่ในฝ้า เพดานบ้านที่หมู่บ้านทวีวัฒน์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยผู้แจ้งบอกว่าได้ยินเสียงแมวมาหลายวันแล้ว ก็เมื่อแจ้งเข้ามานะครับ ได้ประสานอาสาหงสกุลศูนย์หกสี่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปเจอจริงๆนะครับเปิดฝ้าเนี่ย แมวตัวใหญ่ติดอยู่กับสีอ่าอยู่กับสายไฟนะครับแมวสีส้ม ก็ช่วยกันใช้ไม้คล้องแล้วก็ค่อยๆแกะลงมาเนี่ยนะครับโอ้โหน่ารักทีเดียวโชคดีนะฮะที่ผู้แจ้งเองรู้สึกเอะใจแล้วก็นำไปสู่การช่วยเหลือ นำตัวลงมาได้อย่างปลอดภัย มาดูกันที่เรื่องของงูนะครับอันนี้เป็นงู บริเวณภายในบ้านนะครับที่ซอยราชบูรณะสี่สิบหกโดยประชาชนเองแจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาบอกว่ามาดูหน่อยเนี่ยในคลิปเห็นไหมฮะงูสองตัว ก็มีการประสานไปที่อาสาร่วมด้วยบางพระสี่แปด เมื่ออาสาไปถึงนะครับตรวจสอบเป็นงูแสงอาทิตย์ เจอในพื้นที่จุดเกิดเหตุหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวหายไปแล้วนะครับมุดหนีลงท่อ ก็ทางอาสาเองก็ได้ดำเนินการจับแล้วก็นำไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป โอ้เห็นแล้วก็ ใครไม่ชอบนี่เห็นแล้วขนลุกเลยนะฮะสองตัวแบบนี้เลยแล้วก็เจ้าของบ้านก็ได้แจ้งมาขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับ มาต่อกันที่เรื่องของรถเก๋งแบตเตอรี่หมดนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ บอกว่า คุณน้ำนะครับบอกว่ารถเก๋งแบตเตอรี่หมดเนี่ยจอดอยู่หน้าอาคารบางกอกทาวเวอร์ถนนเพชรบุรีขาเข้าแล้วก็ช่วงกลางดึกด้วย ได้ดำเนินการแจ้งเข้ามาก็มีการประสานไปที่อาสาร่วมด้วยโพคู่หนึ่งหก ก็เข้าไปพ่วงแบตเตอรี่จนสามารถสตาร์ทติดได้อีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก ถือว่าได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ ปลอดภัยนี่นะฮะ ทุกเรื่องราวที่รับแจ้งประสานเหตุต่างๆที่คุณผู้ชมได้รับชมเนี่ย สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะครับในช่องทางสายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เนี่ยนะครับก็เพื่อความปลอดภัยต่างๆด้วยเอาละครับเดี๋ยวน่าจะต้องพักกันสักครู่ช่วงหน้าเนี่ย มีเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับหญิงตกหลังคาบ้าน ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันในช่วงหน้าครับพักสักครู่
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดครั้งใหม่ ได้สร้างความเสียหาย และความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยอย่างหนักอีกครั้ง เราทุกคนรู้ดีว่าวันนี้ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้น บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านยังคงเสียสละปฏิบัติหน้าที่ หน่วยงานทุกภาคส่วนยังคงมุ่งมั่นดูแลพี่น้องประชาชนและคนไทยทุกคนที่ยังต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเข้มแข็ง ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมส่งมอบกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนในการก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน Inbox Facebook Fanpage ร่วมด้วยช่วยกัน อีกหนึ่งช่องทางการรับแจ้งประสานเหตุขอความช่วยเหลือแจ้งเตือนจุดเสี่ยงจุดอันตราย สะดวกรวดเร็วบรรเทาทุกความเดือดร้อนและยังสามารถร่วมเป็นเครือข่ายแจ้งเหตุไปกับเรา
เราจะไปดูนะครับเห็นว่ามีเหตุการณ์เนี่ยหญิงพลัดตกหลังคาบ้าน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับเอ๊สาเหตุเกิดจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณเฉลิมพลขวัญจิตอาสาร่วมด้วยพัฒนาการศูนย์สี่ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเฉลิมพลครับ
สวัสดีครับ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณเฉลิมพล
เอ่อผู้บาดผู้ได้รับบาดเจ็บเขาไป ไปช่วยเหลือแมวบนหลังคาความสูงประมาณ ประมาณสองเมตรห้าสิบแล้ว
ครับแล้วไปทำอีท่าไหนครับถึงตกมาฮะ
เออก็ไปคือมันเป็นหลังคาหลังคาที่เป็นกระมุงกระเบื้องอะฮะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เอ่อพยายามเดินไปแล้วที่แมวมันก็ แมวมันก็หนีไปเรื่อยแล้วไปเหยียบช่วงลงหลังคาที่มันไม่มีไม่ไม่มีตัวคานนะฮะ
เดี๋ยวดูแล้วสูงถึงสองเมตรห้าสิบเลยนะครับ
ครับผม
แล้วตอนนั้นพอไปถึงจุดเกิดเหตุนะครับประเมินสถานการณ์การช่วยเหลือยังไงครับตอนนั้น
ก็ประเมินสถานการณ์ก็ดูสถานที่ว่ามันที่ที่เราเข้าไปอ่ะมันปลอดภัยไหมแล้วก็พอพอเข้าไปถึงก็ มีหญิงนอนอยู่ที่พื้นราบ บาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายอะครับ แล้วไปทำการปฐมพยาบาล ดามที่ขา แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลศิลแพทย์ครับ
ครับผู้บาดเจ็บดูอายุนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าๆฮะ
ก็อายุยังไม่เยอะนะครับสามารถสื่อสารพูดคุยได้ใช่ไหมฮะ
ครับถามมีสติถามตอบรู้เรื่องดีครับ
ครับแล้วได้สอบถามถึงเหตุการณ์ให้เขาเล่าให้ฟังไหมฮะ
ก็สอบถามจากทางญาตินะฮะเพราะว่าทางญาติเขาบอกว่าขึ้นไปไปช่วยแมวเฉยๆแล้วก็เก็บกระเบื้องคือกระเบื้องหลังคากระเบื้องเนี่ยมันก็คงน่าจะเก่าแล้ว แล้วมัน ก็เลยพอพอเหยียบกระเบื้องแล้วมันก็ตกลงมาข้างล่างเลยครับ
ครับ มีการเจ็บขาแล้วก็ข้อเท้าซ้ายในการปฐมพยาบาลนี่ทำยังไงฮะในการเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ทำเออจะมีของเราจะมี ชุดปฐมพยาบาลก็คือเป็นพวกไม้ดามแต่ครั้งนี้เป็นใช้เป็นเปลือกเปลือกลมฮะ
ครับ แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับอย่างนี้เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยประชาชนได้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ได้ครับเพราะว่าเอ่อ การที่จะไปไปช่วยเอ่อ แมวหรือ เอ่อที่จะขึ้นบนที่สูงเราต้องตรวจสอบด้วยว่าไอ้ ที่เราไปอยู่บนหลังคานั้นอ่ะมัน มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเกิดว่ามันมันเก่ามันชำรุดแล้ว ถ้าเราไปเหยียบมันก็มันมันสามารถทำให้ ให้ตกลงมาได้ครับ
ครับแต่บางคนเองเขารักแมวนะฮะบางทีอาจจะได้ยินเสียงแมวร้องข้างบนเนี่ยถ้าเกิดเกิดเหตุอย่างนี้ต้องทำไงครับคุณเฉลิมพล
ก็ เอ่อพยายามเรียกเรียกก่อนนะเพราะเรียกแมวเรียกอะไร คือเพราะบางทีเราปีนไปไม่ได้ คือเนื่องจากเอ่อตัวแมวเขามีน้ำหนักแค่นิดเดียว ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันก็ บางทีไอ้กระเบื้องเอยอะไรเอยพวกนี้มันก็มันไม่ไม่สามารถที่จะ รับน้ำหนักเราได้อะครับ
ครับหรือว่าถ้าเกิดเรียกไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หรือประสานหนึ่งเก้าเก้าหรือประสานของหน่วยกู้ภัยตามของพื้นที่อะฮะให้เขาไปช่วยเหลือจะดีกว่า เพราะเขาอย่างน้อยเขายังมีอุปกรณ์ที่ที่ดีในการช่วยเหลือพวกนี้ฮะดีกว่า
ครับ นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวที่แหมตอนแรกผมได้ดูข้อมูลเนี่ยเอ๊ะพลัดตกหลังคาลงมานะครับสุดท้ายแล้วก็ทราบว่าไปช่วยเหลือแมว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเจตนาดีนะครับของของผู้ประสบเหตุแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บโชคดีนะครับเจ็บแค่ขาแล้วก็ข้อเท้าซ้ายแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ครับผม
ครับแล้วที่ผ่านมาคุณเฉลิมพลเองเคยเจอเคสลักษณะแปลกๆแบบนี้ บ้างไหมฮะ
ก็มีอย่างช่วงนี้มีค่อนค่อนข้างบ่อยฮะ เอ่อตกจากที่สูงที่นี้ก็มีบ่อยบางทีก็เกี่ยวกับพวกที่เขาไปทำงานเกี่ยวกับทาสีมั่งอะไรมั่งซ่อมแซมบ้านตัวเองบ้างครับ
แล้วสาเหตุที่เขาตกลงมาครับที่ได้รับแจ้งที่บอกเจอบ่อยๆเลยเนี่ยเกิดจากอะไรครับที่ไปรับจ้างทาสีซ่อมกำแพงบ้าน
เอ่อเขาไม่มีระบบการ safety ของเขาเอง
แปลว่าขึ้นไปแบบเปล่าๆตัวเปล่าอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
มัน ใช่ครับใช่ใช่มันต้องมีระบบ safety ของเขาอะฮะ คือถ้าถ้าเป็นอย่าง ตั้งมี เอ่อระบบมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะมีระบบ safety ของเขาเอง
โอ้จริงๆบางคนเขาอาจจะไม่ทันคิดเนาะคิดว่าเอ๊ะขึ้นไปน่าจะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ในความเป็นจิตอาสาของเราเนี่ยอยากจะบอกอยากจะเตือนเขายังไงดีครับคุณเฉลิมพล
ก็ต้องให้ให้เขาแบบที่เขาทำงานก็ต้องต้อง ให้คิดสำนึกไว้ว่ามันต้องมีความปลอดภัย ที่ที่ดีอะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์ safety ไม่มีอะไรก็ ว่าช่างจ้างพวกช่าง ที่เขามีมาตรฐานในการทำงานดีกว่าครับ
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วได้ไม่คุ้มเสียนะฮะ บางทีหล่นลงมาแล้วเจ็บ ถ้าเกิดเจ็บที่หลังเจ็บที่อะไรแล้วเดินไม่ได้เนี่ย โอ้โห ใช่ไหมฮะ บางที
ใช่ครับ
ก็ต้อง safety กันก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่นำมาเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ฝากไปด้วยเลยใครได้รับชมนะครับ
ครับผม
มีเพื่อนมีพี่น้องที่ชอบขึ้นที่สูง แล้วก็อาจจะไม่ทันระมัดระวังเนี่ย อย่าไปทำนะครับ ถ้าเกิดไม่มีระบบ safety อย่างที่คุณเฉลิมพลบอกเนี่ย แจ้งช่างแจ้งเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการดีกว่า นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเฉลิมพลมากนะครับ ที่มาร่วม แจ้งเตือนผ่านรายการ
ครับผม
ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของคุณเฉลิมพลขวัญจิตอาสาร่วมด้วยพัฒนาการศูนย์สี่ อย่างที่คุณเฉลิมพลบอกนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดไปเจอเรื่องของแมวไปติดอยู่บนที่สูง อันนี้ก็เป็นติดอยู่บนหลังคาบ้านนะครับ บางทีไปติดอยู่บนต้นไม้เนี่ย ถ้าเกิดดูแล้ว ดำเนินการเองแล้วเสี่ยงเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับ หรือว่าโทรมาได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ร่วมด้วยช่วยกัน บางเหตุการณ์นะครับ ทางอาสาของร่วมด้วยช่วยกันเองก็มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ แต่ถ้าเกิดมันเหลือบากกว่าแรงเนี่ย เราก็จะมีการประสานต่อไปยังหน่วยงานที่มีอุปกรณ์ที่ดูแลปลอดภัย สามารถดำเนินการแทนนะครับ แทนคุณผู้ชมที่แทนประชาชนต่างๆ ที่เอ๊ะอยากจะมีเจตนาช่วยเหลือต่างๆ แต่ ถ้าเกิดเสี่ยงเราไม่คุ้มอย่าทำนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้ทิ้งท้ายในรายการของร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับ นะครับ ดูจากเวลาแล้ว ผมสืบพงษ์ยางประสิทธิ์น่าจะต้องลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบสี่นาฬิกานะครับ วันนี้เอง ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ